บายใจเมื่อกี้หุ้นขึ้นคือ happy มาก
เอ อเตรียมเป็นเศรษฐีรวยต่อเรื่อย
คือพูดง่ายๆว่าปิดบ้านได้แล้ว1 ปี
ๆว้าว
แต่ก่อนหน้านี้บอกว่ายี่แค่ 22
ขอแค่5 ปีตอนนี้เหลือ 3เพราะ
สาม
เออ
ว่ารอบนี้โปะไปจากหุ้นแล้วก็เดี๋ยวโปะอีกเงินตัวเอง
โอ้โห
แสดงว่า 2 ปี3 ปีไม่เกินจริง
หนูว่ามันก็ประมาณนั้น
โปะไปเท่าไหร่ลูกบอกตัวเลขได้ไหมคะ
เออ วันเกิดโปกไปเท่าไหร่ ห้า
ห้าหรอ
50 บาทล้อเล่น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 
อ๋อ
ไม่เพราะตอนแรกมัน25 ล้าน5 ปีตอนนี้
ใช่
โปะไปอีกห้า
เหลือ 20แล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้อีก5ก็เหลือ
เออ
15
15ค่ะ
ว้า
แล้วก็หุ้นอีก
ก็หุ้นนี่ไงเดี๋ยวกลับไปโปะเลย
อ่า
อ๋อกลับไปโปะ
หุ้นเนี่ย
ก็คือ 25 ล้าน1
เลย
ปีไม่เกินจริง
สาธุ
เออ
เออ
สุดๆไหมมันสะใจไหมแบบว่า
อุ้ยสะใจมากตอนแตะเลข7คืออยากจะกระโดดมากแต่มันต้อง
อะไร
keep look นิดนึง วันนี้ก็มาในลุคสุขุมหน่อยก็ไม่ลุคไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พยายามเต็มที่ที่จะแบบว่าเรามีอีกบทบาทหนึ่งเข้ามาแล้วก็คือผู้บริหารนะคะ
อืม เออ ค่ะ
เออ
เออ
ของชาลอตกี่หุ้นอ่ะ
2 ล้านเหมือนกัน
2 ล้าน
2 ล้านหุ้นค่ะ
เหมือนกัน
ใช่ก็จุกแต่ว่า
เออ
ไหวอยู่จุกแต่โอเค
อืม
รู้สึกไงบ้างนอกจากพี่ฟ้าเขาขับเคลื่อนเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขับเคลื่อน
ชอบ
เพื่อนให้มิสแกรนด์
ให้
ก็ดีใจค่ะที่หลาย
แกน
ๆ คนมองว่าเราก็ช่วยกันขับเคลื่อนแต่จริงๆแล้วคือองค์กรเป็นส่วนสำคัญมากกว่าที่แบบผลักดันเราให้เรามีแรงที่จะขับเคลื่อนต่อไปในสายงานไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้องเพลงการออกอีเวนต์หรือว่าเวลาลูกค้ามาแบบว่ามาจ้างเราอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสทางเราแล้วก็ทาง Miss Grand ได้แบบมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับทุกๆคน ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ Miss Grand ประสบความสำเร็จอีกวันหนึ่งก็ต้องคือดีใจแทนแบบป๊ามากๆเพราะว่าวันนี้คือเห็นน้ำตาคลอตลอดแล้วก็ยิ้ม happy ตลอดคือเรารู้ว่าเขาพยายามแบบเต็มที่มากๆ 12 ปีที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้ผลของความสำเร็จก็คือมาถึงแล้วก็อยากจะแสดงความยินดี แล้วก็ขอให้ Miss Grand ปังขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เติบโตอย่างแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าจากเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่บอสเรียกปาปาเรียกเข้าไปเรากลับมาเป็นคนใหม่แบบดูแบบร่าเริงมีสติขึ้นเนี่ย
ก่อนหน้านี้หนูไม่มีสติใช่ไหม <laughs> ก็มันก็ถือว่าเป็นทำให้เราเติบโตเหมือนที่บอกอะค่ะว่าเติบโตขึ้นแล้วก็มีสติในการตอบคำถามหรือว่าในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็ยิ่งตอนนี้คือยิ่งต้องมีเลย เพราะว่าเรา
เออ
โหเป็นทั้งดารา นักร้องที่กำลังจะร้องเพลงเพราะนะคะ คุณพี
ให้โค้ชคำนี้ด้วย
่
เออต้อง
นะคะกำลังจะร้องเพลงเพราะแล้วก็ ก็เต้นได้ระดับหนึ่งนะคะ
เออ
แล้วก็เป็นCEO ด้วยแล้วก็เป็นผู้บริหารผู้ถือหุ้นด้วย ก็ถือว่าต้องมีแบบเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ก็ต้องดูดี เราก็ต้องพยายามทำให้ภาพลักษณ์ของเราแบบว่าน่าเชื่อถือเพื่อที่ว่าลูกค้าแล้วก็ แฟนคลับทุกคนจะได้แบบมาสนใจแล้วก็เชื่อถือศรัทธาในตัวเราค่ะ
แอบเช็คแต่ปีหน้าชาลอตก็พร้อมลุยหลายๆโปรเจกต์เนาะ เออมีอะไรที่เราน่าตื่นเต้นสำหรับชาลออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โหยังหนูทำไป
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเสียงหรืออะไรหรือเปล่า
หรือว่าที่นักร้องคนใหม่
เห็นโค้ดคำพูดขนาดนั้นนะ
เออ
กลัวแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงร้องเพลงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะหนูก็จะร้องต่อไปนะคะ <laughs> ใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ต้องฟังนะคะช่วยกันช่วยกันถือว่าเป็นแบบว่าสนับสนุนละกันยังไงเราก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาก็คือให้เห็นแล้วก็ เรียนอุ้ยหลายอย่างเลยอะทำเยอะมากเรียนกฎหมายด้วยก็คือแต่อันนี้คือเรียนแบบ basic พื้นฐานก่อนที่จะเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยก็เรียนเองก่อนค่ะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้ติดตัวเหมือนแบบมีดาบเกราะป้องกันกับตัวเองด้วยแล้วก็ยิ่งอยู่จุดนี้ก็ต้องเรียนรู้ในหลาย ๆ อย่างในเรื่องของกฎหมายทางด้านโซเชียลหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องแบบต้องฝึกฝนค่ะ
อืมอืมจากอย่างเรื่องร้องเพลงเวลามีคนพูดถึงเรามากๆอย่างเงี้ย
เออคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
มันนอยหรือว่ามันแบบแย่
บั่นทอนจิตใจขนาดไหนเออ
หรือคอมเมนต์ไหนที่เราเห็นบ่อยๆ
เสียงเพี้ยนจัง
พอเราจับไมค์เสร็จปุ๊บอ้าว
เสียงดีจังอะไรประมาณนี้
ไม่ ไม่ไม่นะ
อ่า
เออ
คือถ้าสมมติว่าถ้าคนเอาตัดไปลงเนี่ยบาง part เนาะก็คนก็จะแบบว่า ไม่น่ามีเราอยู่บนเวทีเลย
โอ้โห
เออ
สะเทือนใจ สะเทือนใจมากกว่านักร้องนำอีก
สะเทือนใจอันนี้
ใช่แบบไม่น่ามีเราอยู่บนเวทีเลยเหมือนเราเป็นตัวถ่วงเวทีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าแรงไหมมันก็แรงแต่คือแบบก็เป็นหน้าที่แล้วก็โอกาสที่เราได้รับมา
เออ
ถ้าอยากฟังเราร้องเพลงเพอก็อย่างที่บอกรักเธอที่สุดโดยชาล็อตออสตินใน YouTube นะคะหรือว่าหนูก็จริงๆหนูร้องเพลงได้นะจะรักแต่
เออ
อ่
เธอแต่เธอ
อุ้ยตาย
า
เสียงเพราะจะตายเนี่ยคุณพี่ไปฟังช่องไหนมาที่หนูไม่เพราะไปเนี่ยไปฟังช่องไหนมา
อ๋อเหรอ หรือว่า เออใช่ไหมหรือฟังคนละงาน
เออ
คนละงานหรือเปล่าหรือว่าฟังในอดีต
เออ
อ่
เพราะตอ
เออ
า
นนี้คือพัฒนาแล้วนะคะแล้วก็ไปฟังได้
จริงๆเราจะจริงจังมันแค่ไหนกับเป็นว่าที่นักร้องคนใหม่
ศิลปิน
ค่อนข้างที่จะจริงจังระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าเราก็อยากมีผลงานเรื่อยๆให้แฟนคลับได้ติดตามแล้วก็
พูดเองเขินเองเหรอ
หนูไม่หนูว่า ด้วยความที่เราเคยไม่มั่นใจในเรื่องของการร้องเพลงมาก่อนแล้วก็พอตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันร้องได้แล้ว
เออ เออ
จนมาเจอคอมเมนต์ฉันรู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันยังร้องไม่ได้นะแต่ฉันก็มีเพลงนะอ้าวก็กลายเป็นว่าแล้วแต่ค่ะใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
เออ เออ ฟัง เออแต่มันมีรุ่นพี่หลายคนที่เขาแบบ keep character แบบประมาณเนี้ยเสียงแบบเพี้ยนแต่ว่าเป็นเออ
โอ้พี่ก็ดูสิหนูต้องไปร้องกับสแน็คกับพี่อิงฟ้าอะไรคือเขาแบบแต่ละคน
โอ้แต่ละคน
ใช่ไหม
อะ เราร้องได้ขนาดนี้เราก็ต้องขอบคุณตัวเองนะเป็นบุญของตัวเองแล้วแหละที่มา
เก่งมากเก่งมาก เออ
ทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็โหแต่ละคนที่ไปร้องด้วยไหนจะพี่เจนนิเฟอร์คิมที่เราเคยร้องด้วยอีก
อ่า แล้ว
แต่ละคน
มีแต่เทพ
ลองไปฟังดูนะคะคุณพี่เปิดใจนิดนึงมันอาจจะเพราะก็ได้อาจจะเพราะในรูปแบบของแบบเด็กที่กำลังจะพัฒนาอะไรแต่ถ้าจะให้หนูมาแบบดีว่าสายแบบว่าโอ้โหพลังเสียงนู่นนี่นั่นคือหนูต้องไปเปลี่ยนกล่องเสียงแล้วแหละ
อ่า อ่า อ่า
เอาแล้วเราไม่มีไปเรียนเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอลูก
จริงๆมันไม่มีคิวเลยค่ะ
อ่า
จริงๆงานมันแน่นจนไม่มีคิวไปเรียน
เราอยากเป็นดีว่าไหมอะพ่นไฟเลย
ให้หนูร้องให้
ได้ก่อน
โดยแบบคนไม่ด่า <laughs> เอาแต่หนูเห็นนะว่าอันนี้แบบต่อให้เป็นนักร้องมืออาชีพหรืออะไรเขาก็โดนตำหนิอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็ปล่อยผ่านไปเหมือนที่บอกว่ายังไงก็มีคนที่เขารอติดตามผลงานเราอยู่แล้วถ้าสมมติว่า
จ้ะ
คือบางเพลงเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ได้จริงๆนั่นแหละเราก็รู้แต่ว่าอันไหนที่มันได้เนี่ยมันก็ไปฟังอันที่ได้ก็ได้เนาะ
มีหลายทางเลือก
มีหลายทางเลือกเพราะหนูมีหลายหลาย choice ให้ทุกคนอยู่แล้วค่ะเพราะกับไม่เพราะวันไหนเครียดก็อยากฟังไม่เพราะก็ฟังไม่เพราะวันไหนอยาก
อ่า
แบบว่าอยากสบายหูหน่อยก็ฟังเพราะ
อ่า
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนคลายนะไม่ต้องซีเรียสอย่าไปคิดมากทุกคนนะอย่าไปตำนงตำหนิอะไรเยอะแยะนะ
อ่า อ่ารอติดตามนะครับปีหน้าเพราะแน่
โปรเจกต์ใหญ่เลย
<laughs>